สวัสดีครับฟลุกนะครับก็นะครับวันนี้นะครับมีประเด็นคำถามหนึ่งนะครับที่น่าสนใจนะครับก็คือสิ่งที่อยู่ในมือผมนั่นเองนะครับเป็นคำถามที่อยู่ในแฟนเพจผมนะครับเกี่ยวกับเรื่องเจ้าที่ดัดขนตานะครับผม ที่ดัดขนตานะครับสำคัญนะครับก็คือว่า คือผมไม่อยากให้หวังอะว่าแบบว่าการ มาสคาร่ามันจะช่วยขนตางอนนะก็คือ ตามทฤษฎีที่เขาพิสูจน์มันก็งอนขึ้นได้บ้างนะแต่คือจริงๆแล้วมันเกิดจากการดัดนะครับดัดแล้วก็คือมาสคาร่าดีคือไม่ทำให้ขนตาที่ดัดมันตกนะครับแต่ปัญหาก็คือว่าที่ดัดขนตาเนี่ย นะครับส่วนใหญ่เนี่ยคนเราซื้อมาแล้วเนี่ย เปลี่ยนกันแต่ยางนะครับเปลี่ยนแต่ยางนะครับแล้วก็ยังใช้ที่ดัดอันเดิมอยู่นะครับก็คือว่าที่ดัดขนตาหลายยี่ห้อนะครับก็มียางสำรองมาให้ในกล่องนะครับมี2อันบ้าง3อันบ้างนะครับ เราจะรู้ได้ไงนะครับข้อแรกเราจะรู้ได้ไงว่าเมื่อไหร่ควรจะเปลี่ยนที่เปลี่ยนตัวยางนะครับก็คือให้ดูตรงนี้นะครับตรงยางเนี่ย ถ้าเกิดมีรอยกดนะครับถ้าเกิดมีรอยกดลงบนยางนะครับลึกลงไปเมื่อไหร่นะครับแนะนำให้เปลี่ยนได้แล้วนะครับเพราะว่าอย่างนั้นที่ดัดจะกลายเป็นที่ตัดขนตานะเพราะอย่าลืมว่าชิ้นบนเนี่ยนะครับมันเป็นเหล็กนะครับมันกดลงไปเนี่ยบางคนโหใช้จนเป็นร่องเลยนะครับยังไม่เปลี่ยนนะมันไม่รู้จะตัดขนตาเราวันไหน นะครับแล้วก็ถ้าเปลี่ยนหมดแล้วนะครับหมดยางที่เราได้มาในกล่องแล้วนะครับผมแนะนำให้เปลี่ยนที่ดัดทั้งอันนะครับ เพราะว่าอะไร ที่ดัดขนตาเนี่ยมันเป็นเหล็กนะครับก็คือเขาออกแบบมาเนี่ยคือการออกแบบทุกอย่างนะครับออกแบบตัวอุปกรณ์การดัด มันมีหลักของมันนะครับว่ามุมมันต้องเท่าไหร่นะครับแล้วก็ไอ้ตัวเนี้ย เมื่อเรากดไปเรื่อยอย่าลืมเราใช้แรงกดนะครับเราแรงกดพอมันเป็นเหล็กเนี่ยครับมันเกิดการบิดตัว นะครับเราสามารถที่ไม่ง่ายนะครับถ้าเกิดว่าเราอยากรู้ว่าเฮ้ยทำไมต้องเปลี่ยนทำไมอ่ะก็แบบใช้อันเดิมเปลี่ยนอย่างได้นะครับก็คือให้หาที่ดัดขนตาอันใหม่เลยนะครับกับอันเก่าเนี่ยลองมากดคู่กันจะรู้เลยนะครับว่าความแน่นนะครับของตัวที่ดัดเนี่ยมันจะของใหม่มันจะแน่นกว่ามันทำให้ มุมในการดัดขนตาครับแม่นแล้วก็เก็บขนตาได้ ครบกว่าและออกมางอนกว่านะครับในขณะที่นะครับมันก็มีหนึ่งคำถามว่าเฮ้ยแล้วเราจะใช้ที่ดัดขนตาอะไรนะที่ดัดขนตามีเยอะมากนะครับ มีหลายแบบตั้งแต่ตลาดนัดร้านสะดวกซื้อนะครับมีตามห้างนะครับคือผมก็ไม่ได้สเปคมากนะครับว่าจะต้องใช้ที่ดัดของอะไร นะครับเพียงแต่ว่าที่ดัดเนี่ยอยากสำหรับแต่ละคนนะสำหรับแต่ละคน อยากให้ลองเทียบอะครับกับตาเนี่ยว่าสามารถเก็บ นะครับเก็บขนตาได้ทุกเส้นหรือว่ามุมตาตามโค้งเนี่ยมันสามารถเข้าโค้งได้ นะครับก็ มันก็จะทำให้เราดัดง่ายขึ้นนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันเก็บได้ไม่หมดเนี่ย คุณก็จะต้องแบบว่าเนี่ยบิดซ้ายบิดขวานะครับ ขนตามันก็จะเอียงไปเอียงมานะครับ เวลาปัดมันก็จะไม่ค่อยสวย นะครับ แล้วสำหรับบางคนที่เก็บไม่ได้จริงๆนะ มันจะมีที่ดัดขนตาเล็กๆนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นของพวกญี่ปุ่นนะครับ อันเล็กๆแค่นี้เล็กๆสั้นๆนะครับ เอาไว้เก็บปลายขนตาอย่างเงี้ยนะครับ ก็ซื้อมาเป็น option ได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่ถ้าถามผมก็ใช้แค่อันเดียวเพียงแต่บิดตัวเวลาจับนะครับ ก็บิดนิดนึงนะครับ พอบิดนิดนึงเราก็กดใหม่ แต่เราต้องดูมุมนะครับ ว่าแบบกับโค้งเดิมเนี่ยมันได้หรือเปล่านะครับ ถ้าไม่ได้เนี่ยมันจะทำให้ขนตาแบบว่าเอียงไปเอียงมามีผลต่อการเวลาเราปัดขนตานะครับ ก็นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับเรื่องที่ดัดขนตานะครับผมไงพบกันคราวหน้านะครับสวัสดีครับ